สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง หากคุณแม่มีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการขณะตั้งครรภ์สามารถส่งข้อความมาได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกับคุณแม่นะคะ ในเรื่องของภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่เตรียมตัวต่อการตั้งครรภ์นะคะ หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็กำลังวิตกกังวลนะคะ ว่าจะเกิดปัญหาความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์หรือไม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันว่าความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์คืออะไรนะคะ แล้วมีผลกระทบหรือมีวิธีการสังเกตตนเองอย่างไรนะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์นะคะ แต่ในกลุ่มคุณแม่ที่มีการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะคำว่าความดันโลหิตสูงนะคะ นั่นก็คือการประเมินค่าความดันโลหิตของคุณแม่นะคะ เมื่อไปโรงพยาบาลแล้วพบว่าค่าสูงกว่าเกณฑ์นะคะ โดยการแจ้งค่าความดันโลหิตนะคะ จะแจ้งเป็น2ค่า ก็คือค่าความดันโลหิตตัวบน และค่าความดันโลหิตตัวล่างค่ะ ค่าความดันโลหิตตัวบนนะคะ โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ 90 ถึง 140 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ส่วนค่าความดันโลหิตตัวล่างนะคะ จะอยู่ที่ 60 ถึง 90 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ทีนี้ในกรณีที่คุณแม่มีความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ นั่นก็คือค่าความดันโลหิตสูงกว่า 140 ตัวล่างอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ นั่นคือค่าความดันโลหิตที่สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานนั่นเองค่ะ ที่บ่งชี้แล้วว่าคุณแม่ต้องมีการสังเกตตัวเองนะคะ ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่มีความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ สาเหตุนะคะน่าจะเกิดจากการที่มีการหดรัดตัวของหลอดเลือดแดงนะคะ ส่งผลทำให้คุณแม่มีความดันโลหิตที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วความดันโลหิตที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อความดันโลหิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เลือดที่ไหลเวียนผ่านสายสะดือไปยังรกเพื่อไปเลี้ยงทารกในครรภ์เนี่ยลดลงนะคะ จึงเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ทารกในครรภ์ได้รับออกซิเจนแล้วก็สารอาหารลดลงนั่นเองค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้คุณแม่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ได้ มีด้วยกันหลากหลายสาเหตุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ครั้งแรกนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แฝดก็คือมีทารกในครรภ์มากกว่า 1 คนนะคะ หรือว่าในกรณีที่คุณแม่อายุมากกว่า 35 ปีนะคะ หรือว่าก่อนตั้งครรภ์มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคไต โรคความดันโลหิตสูง หรือท่านไหนนะคะ ที่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์นะคะ ก็มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะโรคดังกล่าวได้ค่ะ แล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ ผลกระทบต่อคุณแม่นะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดภาวะชักนะคะ เกิดภาวะเลือดออกในสมองนะคะ หรือว่าอาจส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ หรือจะส่งผลกระทบต่อภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดนะคะสำหรับผลกระทบต่อทารกในครรภ์อย่างที่เกริ่นไปแล้วตอนแรกนะคะ เมื่อทารกได้รับสารอาหารลดลงนะคะ ได้รับออกซิเจนลดลง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงนะคะทำให้ทารกเนี่ยมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์นะคะ ก็คือไม่เจริญเติบโตไปตามเกณฑ์นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ผลกระทบรุนแรงสุดนะคะ ก็จะทำให้ทารกเกิดการเสียชีวิตในครรภ์ได้นะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการสังเกตอาการดังกล่าวอย่างไรนะคะ คุณแม่ต้องสังเกตอาการเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเมื่อไปฝากครรภ์จะมีการประเมินความดันโลหิตอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าความดันโลหิตของคุณแม่เริ่มสูงขึ้นนะคะ ก็ให้สังเกตอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดศีรษะ ซึ่งอาการปวดศีรษะต้องไม่สัมพันธ์กับการนอนน้อย ไม่สัมพันธ์กับการออกไปที่กลางแจ้งแล้วแดดจะจัดแล้วเดินเข้ามาในที่ร่ม แล้วก็ปวดศีรษะทันทีนะคะ ต้องพักก่อนนะคะ อาการที่2คือจุกแน่นบริเวณใต้ลิ้นปี่นะคะ ต้องไม่สัมพันธ์กับเรื่องของอาการกรดไหลย้อนที่บางท่านเป็นอยู่แล้วนะคะ อาการที่3คือตาผ้ามัวนะคะ แล้วก็อาการที่มีโอกาสเกิดร่วมด้วยได้อย่างเช่น อาการลูกดิ้นน้อยนะคะ หรือว่าปวดเกร็งท้อง อันนี้ก็จะเป็นอาการร่วมที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่อาการหลักๆแน่ๆชัดๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลยนะคะ นั่นก็คืออาการปวดศีรษะ หรือตาผ้ามัว หรือจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ ถ้าคุณแม่มีอาการใดอาการหนึ่งแนะนำให้ลองนอนพักนะคะ ถ้ามีเครื่องวัดความดันโลหิตก็ให้ประเมินความดันโลหิตก่อนที่บ้านนะคะ ถ้าความดันโลหิตของคุณแม่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีการประเมินทุก 15 นาที ร่วมกับมีอาการดังกล่าว แนะนำพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอข้ามวันหรือรอไปจนว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยไปหาคุณหมอ อันนี้ไม่แนะนำ ถ้ามีอาการดังกล่าวพักแล้วไม่ดีขึ้น ประเมินความดันโลหิตทุก 15 นาทีก็ไม่ดีขึ้น แนะนำพบแพทย์นะคะ เพราะว่าเมื่อมาพบคุณหมอแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าความดันโลหิตของคุณแม่เนี่ยสูงนะคะ แล้วก็มีภาวะที่วินิจฉัยแล้วว่าเสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ ก็จะได้รับการพิจารณาให้นอนโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ให้ยานะคะ กันชักก็คือเป็นยาที่จะลดความดันโลหิตของคุณแม่ลงนั่นเองนะคะ ก็ถ้าหากว่าข้อมูลนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ